ครับผม เหนื่อยไหมครับ
อะไรครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับแม่แต่บอกว่าเซนนี่มีความจริงจะมาบอก
ครับพี่
ก็เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะ
ถามใจตัวเอง
ถามใจตัวเองนะครับเพลงนี้เนี่ยริทแบบว่าแอบเอาไปร้องงานจ้างบ่อยมาก
เซนได้ดูคลิปครับ
เซนรู้ไหมว่าตามจริงแล้วเนี่ยเราทำโปรเจกต์เป็นริท and เซน
ครับผม
รู้ใช่ไหมครับรู้แต่เราไม่ค่อยได้ออกงานด้วยกันเลย
ใช่เพราะว่าเราก็มีแบบหน้าที่ หลายๆอย่างเข้ามาซ้อมกันอย่างนี้แต่ลิศ
ใช่เซน อะไรครับ
เซนขอบคุณลิศมากที่ลิศเอาเพลงเซนไปโปรโมทด้วย
ใช่ไงก็ริท
แล้วคือแบบ ลิศก็แบบมีไปบอกว่าเนี่ยเซนลิศเอาเพลงถามใจตัวเองไปร้อง
ครับ
ไปดูเลยในคลิปอะไรอย่างนี้เราก็ไปติดตามดูอะไรอย่างนี้ก็แบบลิศร้องดีมากๆครับ
ขอบคุณครับ ไม่ก็เราเห็นว่าเนี่ยเราออกแล้วก็มาคู่กันริท and เซนใช่ไหมแล้วแบบว่าเราในเมื่อเราไม่มีโอกาสไปด้วยกันนะครับพอนี้ได้ออกงานคนเดียวอย่างนี้แล้วก็เอาเพลงเพื่อนเราไปร้องบ้างดีกว่าแล้วก็พูดถึงเซนในงานในอะไรอย่างนี้
ครับ ใช่ แล้วเนื้อหาเพลงถามใจตัวเองเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เคยมีถ้ามีคนให้ถามมีคนถาม
ครั้งหนึ่ง เคยมีครั้งหนึ่งไม่เขาถามจริงๆแล้ว ไปโปรโมทแทนเซนนี้ครับน้องริทครับสำหรับเนื้อหาเพลงถามใจตัวเองเป็นยังไงครับอ๋อก็ตามเพลงครับลองฟังกันดูได้เลยครับ
ก็ถูกนะ นี่ก็พูดถูกว่าตามเพลงจริงๆถามใจตัวเอง
ก็ตามเพลงจริงๆใช่
ใช่
ก็ลองฟังดูอะไรอย่างนี้
ครับผม
เนาะ
ลิศมีอะไรจะพูดอีกหรือเปล่าครับ
อะไร ริทไม่มีอะไรจะพูดแต่ริทมีอะไรจะร้อง
อ๋อเหรอ
ใช่ เพลงเดียวด้วย
เพลงเดียวเอ้าไม่ใช่เป็นคู่แล้ว
ไม่ใช่โปรโมทแล้วไงพูดไปหมดแล้วว่าเรามีอัลบั้มคู่ริท and เซนก็ริท and เซนก็จบใน part คู่จบไปแล้ว
อ๋อ
part เดียวของเซนเซนร้องไปตอนแรกแล้ว
ใช่ รักแรกพบถามใจตัวเองเมื่อกี้ร้องคู่กัน
ใช่แล้วก็เพลงเดียว
อ๋อเพลงเดียว
ใช
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
่ เข้าใจยากเนาะ อ่ะไปฟังเพลงเดี่ยวของริทกันเลยครับกันละกันนะครับ ใช่สิครับ